พ่อปู่นิลกาฬ พญานาคร่างยักษ์สีดำทมิฬ อยู่ในตระกูลกัณหาโคตมะ ผู้มีฤทธิ์เดชมาก ลูกหลานพญานาคผู้ใดได้สวดบูชา พ่อปู่นิลกาฬจะประทานอำนาจบารมี คุ้มครองป้องภัย ประสบความสำเร็จในการงานต่างๆ การเงินมั่นคง มีสุขภาพที่ดี ปัดเป่าแรงอาถรรพ์ทุกด้าน หากลูกหลานทั้งหลายมีความเชื่อและความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วตั้งจิตสวดคาถาตามดังนี้ Arahaṃ cittaṃ labhaṃ saddho namo buddhāya nāgā saddho nilakānaṃ buddho namo buddhāya nāgā nāgī lābhā lābha lābho pasiddhi me labhe putto namo buddhāya. บูชากู ชีวิตไม่พัง